เลยชั่วสุดๆขาดระเบียบวินัยสุดๆทำไม่ได้สักข้อเลยยกมือยืนขึ้นยืนเลย ไม่ยืนเหรอสรุปมีหรือไม่มี ข้างหน้าสองคนยังยืนหยัดอยู่ไหมว่าตัวเองเป็น ยืนขึ้น สองคน คนนี้ได้ไหม เราได้หรือเปล่ายืน แหมชั่วสมชื่อยืนนั่งหน้าจริงเนาะ ข้างในมีอีกไหมใครที่คิดว่าตัวเองทำไม่ได้เลยสักข้อหนึ่งยกมือขึ้นยืนขึ้นมีไหม ยืนขึ้นเลยนะ ไม่มีใช่ไหม ไม่มีนะโอเคเอาเฉพาะสามคนหน้า เราจำไว้ว่าคนที่ทำเลวทำชั่วขนาดไหนก็ตาม แต่สามารถยอมรับตัวเองได้ว่าตัวเองเป็นคนเลวคนชั่ว ไม่บิดจากหลักสัจจะความจริงในเมื่อตัวเองชั่วก็ยอมรับว่าชั่วในเรื่องตัวเองไม่มีระเบียบวินัยไม่เป็นคนดีเพียงพอก็ยอมรับว่าตัวเองไม่ดีอันนี้เรียกว่าคนที่ยอมรับตามความเป็นจริง แต่ถึงที่สุดแล้ว